สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ Rcx ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตความคืบหน้าการอัปเดตเกม Stardew เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า ของมือถือกันนะครับผมซึ่งในวันที่ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยคุณเอริกบารอนผู้พัฒนา Stardew เปิดเผยบนทวิตเตอร์ว่าด้วยการที่มีแฟนเกมจำนวนมากเข้าไปสอบถามเกี่ยวกับการอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า สำหรับ Stardew บนมือถือ ที่ในตอนนี้ยังไม่มีวี่แววว่าอัปเดตให้กับเกมเมอร์ใดทั้งที่บนแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยเขาลงให้มานานนับปีแล้ว โดยคุณเอริกบารอนยืนยันว่าอัปเดต หนึ่งจุดห้า สำหรับ Stardew บนมือถือยังอยู่ในระหว่างการพัฒนา และตัวเขาก็ยังคงมุ่งมั่นทำให้สำเร็จ แต่ก็ยอมรับว่ามันยังไม่เสร็จและโดนเลื่อนมาบ่อยมาก ซึ่งมันก็นานจนตัวเขาเองก็รู้สึกแย่เหมือนกัน พร้อมทั้งขอโทษชาวเกมที่ทำให้ผิดหวัง ซึ่งในต้นทางทวิตเตอร์ก็มีชาวเกมบางส่วนเนี่ยเข้าไปตำหนิคุณอีริกบารอนที่ไม่มีวี่แววของอัปเดต หนึ่งจุดห้า บนมือถือมานานปีอยู่พอสมควร ซึ่งบางคนก็พูดว่าคุณได้สูญเสียผู้เล่นดีๆไปอย่างน้อยหนึ่งคน ซึ่งนั่นก็คือผมเอง อย่างไรก็ตามเนี่ยแม้ว่าจะมีบางส่วนตำหนิที่อัปเดต หนึ่งจุดห้า ของ Stardew บนมือถือถูกเลื่อนมาหลายต่อหลายครั้ง แต่ก็มีแฟนๆจำนวนไม่น้อยที่เข้าใจในเรื่องนี้พร้อมให้กำลังใจคุณบารอนในการพัฒนาเกมต่อไป ซึ่งในความเห็นผมแล้วเนี่ยผมเห็นใจผู้พัฒนามาก เพราะว่าเขาทำอัปเดต หนึ่งจุดห้า ให้กับมือถือด้วยตัวเอง และพร้อมกับต้องทำอีกเกมหนึ่งในเวลาเดียวกัน ดังนั้นแล้วชาวไร่ในมือถือที่กำลังรอคอยเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า นั้นไม่ต้องกังวลไปได้เล่นแน่นอนครับผมแค่ต้องอดทนรอและเอาใจช่วยผู้พัฒนาให้ทำออกมาให้พวกเราได้เล่นกันนะครับผม ซึ่งก็ต้องรอกันต่อไปครับ รอดูอัปเดตเรื่อยๆครับ ซึ่งในอนาคตก็คือน่าจะได้เล่นแน่ๆครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะได้เล่นช้าหรือเร็วแค่ไหนครับผม โอเคก็คลิปนี้ก็มาอัปเดตความคืบหน้าเกม Stardew เท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ